กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกับรถสวยเข้าใหม่ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Camry เครื่อง 2.5G Navi ตัวท็อปสุด ปี 2018 แท้นะครับ ลงเล่ม เป็นรถมือเดียว ไมล์แท้ๆ 73,082 กิโล ตัวถังเดิมสนิทไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น มีเก็บสีริ้วรอยเท่านั้น ภายในใหม่มาก ตามไมล์ใช้ท่านเดียวเป็นหลัก เบาะหลังคือใหม่สุดๆ สีสวยฉ่ำมากเคลือบสีตลอด ช่วงล่างคือ สุดของสุดเงียบแบบเงียบสนิทจริงๆ เหมือนป้ายแดง รถปกติสมบูรณ์ทุกอย่างพร้อมใช้ หารถใช้คือสุดครับคันนี้ ออปชั่นที่มากกว่า 2.0G คือเครื่อง 2.5 ลิตร ขนาด 181 แรงม้า 231 นิวตันเมตร เบาะ Kogane ล้อ 17 กระจกมองหลัง จอ Dvd พร้อม Navigator กล้องมองหลังและอื่นๆ อีกมากมาย ขายในราคา 669,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ 0 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 13,894 บาท 5 ปี รับซื้อรับเทิร์นรับปิดไฟแนนซ์ รถจอดอยู่จังหวัดนนทบุรีสะพานพระนั่งเกล้า หากท่านใดหา Camry ใช้อยู่ผมแนะนำเป็นคันนี้เลยครับ ทั้งภายนอกภายในสภาพเหมือนป้ายแดงเหมือนออกจากโชว์รูมยังไงอย่างนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำรถดีๆ มานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมนะครับ